สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับ Kat Rmethyst Playing The Sims โฟร์ นะคะ กับ Legacy ที่กลับมาในคราวนี้จะเป็นในส่วนของ Part Jungle Adventure นะคะ ที่ป่า Selvadorada นะคะ กับ Celia Fruitful ของเราเจ้าเดิมนะคะ ตอนนี้ซีเลียก็ กลับมาเยี่ยมมาผจญภัยอีกครั้งนะคะ เพื่อจะได้สำเร็จนะคะในส่วนของตัว aspiration ของตัวซีเลียเองที่เป็น ในการสำรวจป่า Jungle Adventure นะคะ ตอนนี้คือแคทจะให้ซีเลียเนี่ยได้ทำ task งานที่เป็นของ งานแฟชั่นอินฟลูเอนเซอร์นะคะของของเธอด้วยนะคะ ของซีเลียด้วย ก็คือมาพบปะเจอเพื่อนหรือว่ามา hang out ที่บาร์คลับ ทุกคนจะเห็นว่าจะมีซิมตัวหนึ่งนะ ผู้หญิงผมทองผมสั้นนะคะ มีก้อนเมฆอยู่เหนือหัว นั่นคือเป็นฝีมือของซีเลียเราเองค่ะ เมื่อกี้ฟ้าผ่าด้วยนะ ก็คือ แคทได้ใช้ตัว วัตถุโบราณนะคะ ที่เราขุดมาได้ ชื่อว่าซาซาโท ซาซาโทนะคะ ที่เป็นหัวนกอะรวมกับตัว base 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 ก็คือตัวฐานที่เป็นของ Watcher Relic เนาะ มันจะได้ออกมาเป็นตัว Sasatoto Watcher Relic ซึ่งพลังของมันเนี่ย หรือว่า Curse ของมันก็คือพอมารวมกันแล้วจะเป็น Personal Rain Cloud ก็คือจะเกิดเป็น เหมือนกับก้อนเมฆบนหัวนะ แล้วก็เนื่องจากว่าตัว Relic ของแคทที่แคทให้ซีเลียขุดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแบบแนว Uncommon เนาะ มันก็จะมีทั้งฝนแล้วก็จะมีทั้งฟ้าผ่าด้วย มันก็เลยคือยิ่งแรงจะยิ่งมีความแรงของตัวคำสาปนะคะ ก็คือมันเป็น หนึ่งในเอ่อ aspiration เนาะที่เราต้องทำอะค่ะ ก็คือเราต้องไปขุด สมบัติเนี่ยมาจากตรงหีบสมบัติที่เราเข้าไปในนครวัดเนาะ ได้มาต้องให้ได้ประมาณ ห้า ชิ้น แล้วก็ต้องนำเอาตัวเอ่อ relic หรือวัตถุโบราณ พวกซัสโท พวกอะไรเนี้ยที่เป็นหัวนกหัวม้า เอ่อหัวหมาจิ้งจอกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวแคทจะโชว์ให้ดูเนาะในใน inventory ที่ได้มาอยู่เนาะ ก็เอามาประกอบกับตัว base ต่างๆค่ะ แล้วเราก็จะต้องมีการ activate วัตถุโบราณเนี่ยนำไป curse นำไปสาปหรือนำไปอวยพรก็ได้ ให้กับซิมคนอื่นนะคะ ซึ่งตัวซีเลียเองก็รู้สึกผิดเนาะ ก็เดี๋ยวให้ซีเลียมานั่งพูดคุย แล้วก็ให้ความสนุก ให้เพื่อนคนนี้เราหน่อยนะคะ ที่โดนสาปไปให้เขาแบบมี mood ที่ดีขึ้นเนาะ ค่ะ ก็นะวันแรกที่มาเยี่ยมเยียน Jungle เมือง Selvadorada อีกครั้งนะคะ ก็ให้ Celia เนี่ยมา hang out ก่อน แล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นก็คือในเช้าวันถัดไปเดี๋ยวจะให้ Celia เริ่มไปผจญภัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นว่า Celia นะคะ ตอนนี้คืออด้วยอาชีพเนาะแล้วก็ความ famous ของน้องเนี่ยก็อยู่ที่ดาว สาม ดวงแล้ว ก็เมื่อกี้แคทก็เลือก activate ไปให้นะคะหลังจากที่หลังจากที่ได้ point เพิ่มมาอีก สอง ดาวนะ ก็เอาไปเพิ่มในส่วนของอตัว quirk ของ fame มากนะคะ ความโด่งดังนะคะ ของตัว Celia เอง อันนี้ก็ลองอาหารพื้นเมืองของเมือง Selvadorada นะคะ ก็น่าจะเพราะว่าติดเป็น quirk ของซูเปอร์สตาร์หรือว่าดาราหรือคนมีชื่อเสียงหรือเปล่าเลยกินแล้วแบบรู้สึก gross นะคะ ก็คือเหมือนซีซีเอียนะเอออะไรประมาณนี้ค่ะ แสดงว่า Celia น่าจะมี trait มีนิสัยตรงนี้มาติดมาแล้วนะคะ ก็คือถ้าเกิดกินอะไรแปลกๆอะไรเงี้ย exotic food อาหารท้องถิ่นก็น่าจะไม่ชอบหรือดูซีซีนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันนะคะในช่วงที่แคทกำลังออกมาเล่นในตัว Celia part นะคะ ก็มีตัว task ของ อี เอ เองนะคะ Nature Callings นะคะ มีการอัปเดต patch มาเพื่อให้เราเล่นเกมเพื่อจะปลดล็อกของแถมนะคะ ที่ได้จากในแต่ละ quest ที่เราเล่นไปนะคะ แคทก็เล่นไปสักพักแล้วนะคะ ก็วันวันนี้ที่มาได้อัดในคลิปนี้นะคะ ก็จะต้องเล่นต่อเพื่อให้ได้ชุดว่ายน้ำหรือว่าชุดอะไรนะ flowing front front swimmer นะคะอืมคนจริงอยากได้มากเพื่อที่น่าจะเป็นรองรับสำหรับ expansion pack ใหม่นะคะ ก็คือ enchantment nature enchantment นะคะ คือได้ตัว fairy เราจะได้ตัว fairy มาเล่นกันแล้วค่ะ ก็สำหรับแคทเองนะคะ ก็เดี๋ยวรออในเรื่องของกระเป๋าก่อนค่ะ อะไรสำคัญก่อนเนาะสำหรับในแพ็คตัว Fairy ที่ออกมาแคทอาจจะไม่ได้ทำการ purchase แล้วมาเล่นเลย ก็ต้องรอเล่นให้จบๆเป็นตอนๆไปนะคะ ในแต่ Legacy ไม่รีบร้อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเนาะทุกคนน่าจะได้เห็นแคทมาเล่นตัว Fairy ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ โอเค ก็ในวันรุ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้ Celia ก็มาอยู่ที่ป่าของ Selvadorada แล้วนะคะ ก็แคทจะเริ่มให้ Celia เนี่ยทำการเปิดประตูในบานแรกก่อนคือฝั่งซ้ายสุดนะคะ จากที่ดูอ่ะตอนนี้ review all นะคะ ดูทั้งหมดแล้วเนี่ย ประตู activate ทั้งหมด สี่ บานเลยค่ะ ตัว main ทางทางเข้าหลักนะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ครบทั้ง สี่ บานเลย เดี๋ยวเปิดอันแรกก่อนนะคะ อันแรกเราได้มาแล้ว ก็ค่ำมืดแล้วนะคะ ตอนนี้ Celia กำลังปลดเถาวัลย์ตรงประตูที่สองนะคะ ที่เป็นทางตรงเข้ามา เจอ quicksand อีกแล้ว รอบนี้ทำอย่างไรดี Let it go ไหม ก็ let it go ไปค่ะ อือฮึ แต่ว่าสิ่งที่เสียไปคือตัวรูปภาพที่ถ่ายนะคะ เป็น precious memories ที่เรามาผจญภัย vacation นะคะ ที่เมือง Selvadorada ไม่เป็นไรค่ะ เสียไปนอกของนอกกาย อืม แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวไปปลดล็อกที่ประตูฝั่งขวามือสุดเลยนะคะ ซึ่งปลดล็อกประตูฝั่งขวามือเสร็จแล้วค่ะ เราก็เจอเข้ากับ quest คาปิบาร่าค่ะ ซึ่งรอบนี้แคทจำได้ว่าแคทไม่ใส่ใจน้องคาปิบาร่าเพราะเราให้คาปิบาร่าเนี่ยเจอแมลงวันไฟทำร้ายไปนะคะ อันนี้แคทเลือกที่จะ cautiously approach ค่ะ ก็คือเข้าไปใกล้ๆน้องนะคะ อย่างระมัดระวัง ก็สำเร็จจริงๆค่ะ แล้วเราได้ได้ prize มาด้วยนะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาที่ประตูที่สี่เลยว่าเราจะเจอเข้ากับด่านอะไรในประตูที่สี่นะ เหมือนจะเป็นวิตายแล้วซีเลียซีรีง่วงนะคะพอเปิดประตูที่เสร็จเข้ามานอนที่พุ่มพุ่มไม้ที่มันสามารถฉี่ได้ หลับเลยนะคะ โอเค ให้ซีเลียพัก ก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะซีเลียตื่นแหละ แคทเห็นแวบๆนะคะ มี treasure นะคะ chest ตั้งอยู่ไกลๆ เดี๋ยวเราไปปลดล็อกกันเลย ไปเปิดเลยนะคะ เปิดแล้วค่ะทุกคน แต่ปะทุกคน เปิดแล้วแต่ปรากฏว่าซีเนียเรากลายเป็นโครงกระดูก โดนคำสาปค่ะ โดนคำสาปให้เป็นโครงกระดูกค่ะทุกคนเฮฮาปาร์ตี้แล้วตอนนี้ อ่ะ Celia has been blessed by becoming a skeleton ก็คือจากการ blessing ของ God Omscan นะคะ ของ God ที่ปกครองนครวัดหรือป่าแห่งนี้ ก็ได้ให้อวยพรเธอเป็น skeleton ไปค่ะ จากที่เห็นนะ หลอดความต้องการของเราตอนที่เราเป็นโครงกระดูกอะ่ะ มันเต็มค่ะทุกคน มันเต็มแบบว่า ถือว่าเราสามารถนำเอ่อเอ่อความผิดพลาดไม่ใช่ความผิดพลาดสิ เอาจาก blessing ของ God นะคะ จากการเป็นโครงกระดูกมาเป็นโอกาสให้เราได้นะ ก็คือแคทจะใช้โอกาสนี้ในการให้ซีเดียมีความถึกถึกทนในการขุดหาสมบัตินะคะ ก็เป็นข้อดีเลยนะ โอเค อ่า เราก็จะเห็นซีเลียในร่างใหม่นะคะ ขุดของด้วยร่าง skeleton คือร่างโครงกระดูกค่ะทุกคน และเราก็ผ่านเข้ามาแล้วนะคะ ในประตูของบานที่สามที่เป็นประตูหิ่งห้อยหลังจากที่ประตูที่สี่นะเราโดนคำสาปของเป็นโครงกระดูกไปแล้วนะคะ แคทก็ให้ Celia มาเปิดประตูที่สามที่เป็นประตูหิ่งห้อยหรือว่าประตูหลักที่เข้านครวัดนะคะ เราก็มาเจอเข้ากับกับดักแล้วค่ะทุกคนอย่างคุ้นเคยนะคะ ซึ่งกับดักคราวนี้ครั้งที่แล้วมันเป็นไฟฟ้าใช่ไหมถ้าทุกคนจำได้ ตอนนี้มันเป็นเป็นสายฟ้าขอโทษค่ะ เป็นสายฟ้า แต่กลับมาคราวนี้เป็นประตูไฟแล้วนะคะ เหมือนครั้งก่อนนู้นสมัย Celia วัยรุ่น ในคลิปช่วงแรกที่ Celia มาครั้งแรกๆนะคะ กับเอ่อเจคอบนะคะเดี๋ยวให้ Celia ขุดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาผจญภัยกันต่อเนื่องเลยค่ะ ก็คือจะให้ Celia ปลด ปลดตัวกับดักนะคะ เพื่อไปต่อนะหลังจากที่ Celia ปลดกับดักนะคะ ในประตูไฟได้แล้วเนาะ น่าจะเป็นช่วงที่เวลาของการคำสาปของ skeleton หรือคำสาปของการเป็นโครงกระดูกเนี่ยหายไปแล้วนะคะ ก็ Celia กลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้มา activate ประตูถัดไปค่ะ ประตูนี้ที่เราเคยเจอโครงกระดูกคริสตัลนะ ที่เราเจอตอนนั้นมีเจ็ดตนนะที่หายไปตัวหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยที่แคทส่องให้เนี่ยค่ะ มันมีทั้งหมดแปดตนนะอืม ครั้งนั้นคลิปนั้นที่แคทเห็นมันเป็นแปดตัวจริงๆ แล้วก็พอเห็นเจ็ดตัวปุ๊บนี่คือเริ่มขนลุกละ ก็เป็นโครงกระดูกมาจ้าเอ๋เราจริงๆนะ ถ้าเราปลดล็อกสำเร็จนะคะ มันจะมีประตูลงไปด้านล่างที่ที่ที่เห็นกันนะคะ ก็จะมีอีกด่านหนึ่งแหละข้างล่าง quest ของประตูควันพิษเนี่ยก็ผ่านเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ quest ของประตูนี้ตอนแรกเป็นประตูสายฟ้าค่ะนะคะ ก็ Celia เพิ่งปลดล็อกไปนะคะ คราวนี้ตัว aspiration ของเราจะอัปเดตไหม อัปเดตนะคะ ก็คือว่าสำเร็จอะค่ะ การผจญภัยในครั้งนี้นะคะสำหรับการ exploration ของบนนครวัดเนาะก็ complete ค่ะ ได้เงินมาประมาณ สามพัน กว่าซิมเลียนนะคะ เยี่ยมมาก แล้วก็เราได้ aspiration มาเพิ่มอย่างละหนึ่งค่ะ ก็คือเรา open rare chest rare Omsican treasure chest ไปแล้วนะคะเหลืออีกครั้งหนึ่งแสดงว่าเราต้อง กลับมาเยี่ยมป่า <laughs> มาผจญภัยในป่าอีกรอบนึงนะ ซึ่งตัว collection เนี่ยเราสามารถดูได้จากตรงนี้นะคะ เราเปิดเข้าไปเนี่ยแล้วเราจะเห็นมันอยู่ที่มุมขวา ก็มี pop up ขึ้นมานะคะ ว่า vacation เราจะ end ภายในหนึ่งวันแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวแคทจะมาให้ทุกคนดูนะคะว่าแคท activate ตัววัตถุโบราณที่ต่อส่วนหัวกับส่วนฐานกันแล้วยังไงนะคะ ก็คือเราจะต้องมีตัวคริสตัลที่เราทำการเจียระไนแล้ว แล้วก็เอามาติดตั้งอย่างนี้นะคะ อย่างที่เราเห็นนะคะ จะลองเอาไป activate ที่เพื่อนคนอื่นนะคะ ดูตัวซาซาโทเนี่ยแหละ แต่ว่าเป็น Golden นะคะ ซึ่งต่อเข้ากับตัวฐานที่เป็น Chaos Relic เป็น base นะคะ คือเป็นหัวนก แล้วก็ต่อด้วยฐานที่เป็น Chaos อุ้ยตายแล้วชื่อ ซึ่ง Curse ก็ขึ้นเลยนะคะ ว่าจะได้ Curse อะไรก็คือหมายความว่ามันจะกระทบกับ needs ของซิมที่เราไป activate ใส่นะคะ ซึ่งมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็น Quest Aspiration ของเราที่ต้องทำ โอเคค่ะ Celia ก็ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ รูปหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ผู้โชคร้ายของเรานะคะ ก็ได้รับตรงนี้ไป แต่เหมือนเราโดนสะท้อนกลับหรือเปล่า คือ hunger ของเราเหมือนลดลงมานะคะ Celia หิวเลยค่ะ เดี๋ยวให้ Celia ไปออเดอร์อาหาร local food นะคะ มากินนะ
For now. Pimba Narfawimba. Hanoi. Oh. Unga. Oh. Ugh. Baro Albo. Savara Pane. Zisamba.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของการผจญภัยของน้อง Celia Fruitful นะคะ ในเมือง Selvadorada Jungle Adventure ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมและรับฟังตลอดมาเลย เจอกันครั้งใหม่ในคลิปหน้านะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคลิปเปิดใหม่หรือว่าจะเป็นคลิป uh, no commentary ก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ Thank you everyone for watching my clips and see you in the next clip on the next time. Bye bye. Have a good day.